ตกแต่งให้มันสวยๆนะคะต้องให้มันน่ากินนะครับและมันมีประโยชน์ด้วยนะครับ สวัสดีครับวันนี้มาเจอกับช่องปลาทูอื้อหูอีแล้วนะครับวันนี้ เราจะมาทำสตรอเบอรี่นมสดกันนะครับ เรามาเตรียมวัตถุดิบกันเลยนะครับมีน้ำตาลทรายกับสตรอเบอรี่ที่หั่นแล้วและตะกรวยแล้วก็ ขวดแล้วก็นมสดนะครับ เรามาทำกันเลยนะครับก่อนแรกเราจะเทสตรอเบอรี่ใส่ไปในกระทะนะครับ ฟุบฟุบ ฟุบ ต่อไปเราจะเทน้ำตาลทรายใส่ลงไปนะครับใส่หมดเลย เสร็จแล้วเราก็จะคนนะครับคนให้มันเท่ากันนะครับ เราจะคนไปเรื่อยๆจน ให้น้ำตาลมันละลายหมดนะครับ คนไม่ต้องแรงนะครับเบานะครับคนเบาๆนะครับ พอส่วนผสมเท่ากันแล้วเราก็จะเอามาพักไว้ให้มันหายร้อนนะคะ พอเรารอมันหายร้อนแล้ว เราก็ ตักใส่ขวดนะคะ ปึ๊บ ปึ๊บ ไม่ต้องเยอะนะครับ น่ากินมากเลยครับ อืม พอเราตัก ใส่พอเราตักสตรอเบอรี่ใส่ ขวดแล้วเราก็เอาไปแช่เย็นนะคะ พอเราแช่ตู้เย็นเสร็จแล้วเราก็ เอามาใส่นมนะครับ เราแช่ตู้เย็น เราจะได้เทนมได้ แต่ได้มันไม่ต้องแตกนะครับสตรอเบอรี่ พอเราเทนมเสร็จแล้วเราต้องทำการปิดฝานะครับ พอปิดฝาเสร็จแล้วก็จะไปแช่ตู้เย็นนะครับ ที่หนึ่ง ขวดที่สอง ขวดที่สาม จุ๊บ ขวดที่สี่ จุ๊บ ขวดที่ห้า จุ๊บ ขวดที่หก จุ๊บ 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 พอเราเท พอเราเทนมเสร็จแล้วแล้วก็ตกแต่งให้มันสวยๆนะคะต้องให้มันน่ากินนะครับและมันมีประโยชน์ด้วยนะครับ พอเรา ทำเสร็จแล้วเราก็เอาไปแช่ตู้เย็นนะครับ เพื่อนๆรอไปทำตามมันนะครับ ง่ายนิดเดียวเองครับ ลืมฝากติดตามช่องปลาทูอู้หูนะคะลืมกดไลค์กดแชร์ให้ทูด้วยนะคะกดใจให้ทูด้วยนะคะบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะคะ